สวัสดีค่ะ มีที่เปล่ามาเสนอนะคะวันนี้ ที่เปล่าเนื้อที่ 96 ตารางวาค่ะ แปลงนี้ อยู่ตำบลแม่แฝกนะคะ แม่แฝกสันทรายเชียงใหม่ค่ะ เป็นที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ หน้ากว้าง 15 เมตร ลึก 23 เมตรค่ะ แปลงข้างเคียงมีบ้านชาวบ้านอยู่นะคะ แปลงนี้จะห่างจากเชียงใหม่ประมาณ 33 กิโลค่ะ อยู่ในซอยในหมู่บ้านนะคะ เข้ามาถนนคอนกรีตผ่านหน้าที่เลยค่ะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ เนื้อที่ 96 ตารางวานะคะ แปลงนี้ แม่แฝกสันทรายเชียงใหม่ค่ะ จะใกล้ บายพาสปลายๆนะคะ ประมาณ กิโลเดียวเองค่ะ แล้วก็ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ 33 กิโลนะคะ สาธารณูปโภคพร้อมค่ะ ไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่เลย มีมะม่วงในพื้นที่ประมาณ 10 ต้นนะคะ เป็นมะม่วงนะคะ แปลงเล็กๆเปิดราคาที่ 390,000 บาทนะคะ รวมโอนให้ด้วย แปลงเล็กๆ ราคาเบาๆ อยู่ในชุมชน น้ำไฟพร้อมนะคะ แปลงนี้ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ